สวัสดีค่ะ ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะคะ วันนี้จะนำส่งเครื่อง หยอดข้าว รถไถนานั่งขับแบบจานคู่นะคะ เครื่องแรกส่งที่จังหวัดมหาสารคาม เครื่องที่สองส่งที่จังหวัดชัยภูมิ เครื่องที่สามส่งที่ จังหวัดนครพนม เครื่องที่สี่กำลังเอาขึ้นรถนะคะ ส่งที่จังหวัด ร้อยเอ็ดค่ะ เครื่องที่ห้านะคะ เครื่องที่ห้าขึ้นอีกคันหนึ่งนะคะคันโน้นค่ะ ที่อยู่ติดกำลังขึ้นไว้แล้วค่ะ เครื่องนี้ส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อซื้อเครื่องหยอดข้าวได้ที่ ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่อุดหนุนสินค้าของเราค่ะ สวัสดีค่ะ